คิมเทฮยองหรือ VBTs มีโครงหน้าที่เรียวได้รูปก,กรามชาัดและมีมิติแบบธรรมชาติสามารถทำเฟซโยคะเพื่อเสริมให้ใบหน้าดูคมชัดขึ้นและยังดูลมูลแบบบีได้มาเริ่มกันเลยค่ะล้างมือและล้างหน้าให้สะอาดเตรียมกระจก <got> ให้พร้อมทาคิมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยขั้นตอนที่1ยกกระชับแนวกรามลดเหนียงใต้คางเงยหน้าขึ้นแลบลิ้นออกมาเป็นแนวตรงค้างไว้5วินาทีและดึงลิ้นกลับไปแตะเพดานปากแล้วค้างอีก5วินาทีทำซาำสิครั้ง Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets, all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fast. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. เพิ่มแนวกรามให้ดูชัดขึ้นกดลิ้นไปด้านในของกระพงแก้มข้างหนึงกดให้สุด ทำค้างไว้สักครู่สรับกับอีกข้างทำ30ครั้ง There was once a day that I would pray for you I'd go and misbehaved so you so you'd notice too s e e k i n looks up and down from across the room Damn what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall ขั้นตอนที่สองตาดูโตและสดใสขึ้นวางนิ้วที่ขมับและดึงขึ้นเล็กน้อยลืมตาให้กว้างที่สุดทางไว้สิบวินาทีทำา 3- ำห้าครั้ง Sip wine, I drink straight. Don't waste time. To my place, I feel my heart it race. So catch me if I. ลดรอยค้ำและถุงใต้ตาเนยหน้าขึ้นเล็กน้อยและใช้ปลายนิ้วกดเบาๆบริเวณใต้ตาและดันขึ้นเปิดตาให้กว้างค้างไว้สักครู่ <I feel S 1> และกระพริบตา <You S 1> ทำ30ครั้ง ขั้นตอนที่3ยกจมูกและทำให้รูปทรงชัดขึ้น งอน <irts> <without without S 1> ิ้วชี้และนวดบีบเบาๆที่สันจมูกและดึงขึ้นทำห้ารอบ ยกปลายจมูกใ so <catch> ช้นิ้วดันปลายจมูกขึ้นและดึงดึงปิดปากบนลงทำ10ครั้งขั้นตอนที่4ยกแก้มให้รอยยิ้มดูสดใส ยิ้มกว้างโดยใช้กล้ามเนื้อแก้มใช้นิ้วชี้กดเบาๆบริเวณหนุแก้มและดันขึ้นทำค้างไว้1ิวินาทีแล้วผ่อนายทำสามห้ารอบ Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. เสร็จแล้วค่ะทำวันละหนึ่งครั้งเป็นประจำนะคะและฝากกดติดตามช่องสวย <im itation> สุขภาพดี <im itation> สำหรับเคล็ดลับดีๆจ <im itation> ากธรรมชาติ <im itation>